สวัสดีครับผมพอกันกับพ่อไอ้ครับผม คลิปนี้ที่พามาชมสวนสะระแหน่ครับผม มื้อนี้มาตัดผักสะระแหน่แต่อันนี้มาให้ชมผัก ผักกาดเขียวปีบ่ ก็จะกินลิกินใบครับ เจ้าลิกินใบครับผม งามงาม อันนี้ผักบุ้งบ้านเฮาครับผม คนไทยปลูกไว้ได้กินครับผม ครับสวนสะระแหน่ครับผม กินแห้งแห้งครับสะระแหน่ สะระแหน่อิสราเอลนะครับเด้อ มาตัด เดซูเนลครับ บ้านผมเนี่ยบ้านสามเจ็ดเนี่ย <laughs> ไปซอยงานมันนั่นซอยงานมันนี่ครับ เนี่ยสะระแหน่ งามงามครับสะระแหน่ ตัดได้หลายกระซิมแล้วครับผม นั่งสโลว์เสลยครับตัดผัก <laughs> เด็กตัดไหนตัดไหน
ตัดหรือยัง
เห็นไหม ปัดตัดหญ้าค่าครับผม
แล้วก็วางไว้
เห็นไหม ปัดตัดหญ้าค่า
คิดจะบ่มีเกี่ยวหรอก
โอ้กินแห้งครับผม หยับตัดแล้วทำนี่
สดชื่น
ได้ไปเสียบ นั่งตลอดเสลยครับผม ครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางคลิปรับชมเด้อครับ